ได้เชียร์ได้เฮกันอีกครั้งครับสำหรับวอลเลย์บอล ยู สิบเก้า ของไทยครับหลังจากทุบเอาชนะแคนาดาไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตลุ้นเข้ารอบศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์ต่างชาติจัดหนักจัดเต็มกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจ่า TNS เช่นเคย หากใครชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หรือ YouTube Premium รายปีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัคร แอดไลน์ที่ ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ เรียกเสียงเฮกันอีกครั้งครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล ยู สิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จัดขึ้นสาวไทยเราก็ไปร่วมแข่งขันเด็กๆไทยนะครับ ยู สิบเก้า เนี่ยโดยการนำของ เฟิงคุณนะครับภรรยาของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็พาน้องๆ ไปเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ เมื่อวานครับไทยเราลงสนามพบกับเม็กซิโกนะครับก็เป็นทางฝั่งของเม็กซิโกที่เอาชนะไทยไปได้ สาม เซตรวด และมาในวันนี้ครับแข่งเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ กว่าจะจบเนี่ยก็เอาเกือบเช้าเลย ทีมชาติไทยเราลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดานะครับเล่นไปอย่างสุดมัน เป็นทางฝั่งของทีมชาติไทยเราเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ทำให้ไทยเราเอาชนะแคนาดาไปได้นะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอยู่อันดับห้าของตารางณปัจจุบันชัยชนะนัดนี้เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญของทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่นัดแรกเราพ่ายให้กับทีมชาติเม็กซิโกไปสามเซตรวดซึ่งทำให้ไทยเราเนี่ยตกไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม เอ ไทยเรายังมีความหวังนะครับโอกาสลุ้นเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยการเก็บชัยชนะในครั้งต่อไปเนี่ยเพื่อรักษาความหวังในการเข้ารอบโดยได้กัปตันแคปหมูสุภาวดีพันวิไลนะครับนักตบสำคัญของทีม ยู สิบเก้า ซึ่งทำแต้มได้ถึง ยี่สิบสาม คะแนนครับเป็นผู้นำในการเก็บคะแนนและวิสรุตาเสงนานะครับที่ช่วยทำแต้มสำคัญไปอีก สิบห้า คะแนนโดยการทำงานร่วมกันอย่างดีที่สุดทุกตำแหน่งครับทำให้ไทยเราสามารถพลิกสถานการณ์จากเสียเซตแรกเนี่ยได้สำเร็จนะครับโดยเฉพาะในเซตที่สองและสามที่ไทยเราเล่นอย่างโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ทางฝั่งของทีมชาติแคนาดาเองนะครับแม้ว่าจะมีการเล่นที่แข็งแกร่งและเคยเอาชนะทีมชาติอียิปต์ในนัดแรก สามต่อหนึ่ง เซตมาได้นะแต่ก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของสาวไทยได้นะครับจึงต้องพบกับความพ่ายแพ้ในนัดนี้ไปโดยมีซับเยกนะครับที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับแคนาดาในเกมนี้คือ สิบสี่ คะแนนแต่ก็ไม่เพียงพอต่อการพาทีมคว้าชัยชนะได้ สำหรับสถานการณ์ของกลุ่ม A ณตอนนี้เนี่ยนะครับทำให้ทีมชาติไทยเราขยับขึ้นมาจากอันดับสุดท้ายของกลุ่มมาอยู่ที่อันดับห้านะครับจากหกทีมแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มส่วนแคนาดานั้นอยู่อันดับสี่นะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มเท่ากับไทยแต่ค่าเฉลี่ยต่อเซตเนี่ยดีกว่าไทยเล็กน้อยนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยโครเอเชียเจ้าภาพนะครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A แข่งสองชนะสองมีอยู่ห้าคะแนน ซึ่งถ้าเราดูจากตารางเนี่ยก็ ทีมอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ณตอนนี้เนี่ยคือแข่งหนึ่งชนะหนึ่งเหมือนกับไทยเรานะครับมีเพียงอียิปต์เท่านั้นที่แข่งสองชนะศูนย์ ดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสนะครับสำหรับทีมเด็กๆไทยเรา ยู สิบเก้า ไทยในการเข้ารอบน็อกเอาท์เข้ารอบต่อไป แม้ว่าเราจะแพ้ในนัดแรกก็ตาม และครั้งต่อไปเนี่ยวันที่ห้านะครับเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับเราจะลงสนามพบกับทีมชาติอียิปต์ซึ่งแอดมินคิดว่าโอกาสเอาชนะอียิปต์ได้เนี่ยก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับน่าจะมีเหมือนกับโอกาสในการเอาชนะแคนาดาได้เพราะอียิปต์เนี่ยเขาก็แพ้ให้กับแคนาดามาหนึ่งต่อสามเซตนะครับไม่แน่การเจออียิปต์เนี่ยอาจจะเป็นชัยชนะครั้งที่สองของวอลเลย์บอล ยู สิบเก้า ของไทยก็เป็นไปได้ เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของต่างชาติกันบ้างนะครับกับการแข่งขันหลังการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยของ ยู สิบเก้า ของไทยเราที่เอาชนะแคนาดาไปได้ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า ทีมไทยเล่นได้ยอดเยี่ยมเลยในแมตช์นี้แต่ยังรู้สึกว่าความเร็วนั้นยังคงต้องพัฒนาไปได้อีกนะเล่นกันเป็นทีมแบบมืออาชีพเหมือนผู้เล่นทีมชาติชุดใหญ่ขอให้พัฒนาไปถึงระดับนั้น มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ไทยเป็นทีมที่เล่นฉลาดในการวางบอลและการเคลื่อนไหวในสนามเห็นแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้าง มุมมองต่อมานะครับบอกว่าแคนาดาเล่นไม่ได้แย่เลยนะแต่ไทยเนี่ยก็มีความแม่นยำและก็มีสมาธิมากกว่าแคนาดาการตีบอลฉลาด และเมื่อแรลลี่กันไปนานๆเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของไทยที่ได้เปรียบ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีกับชัยชนะครั้งแรกของไทยด้วยนี่ถือว่าเป็นชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจและมีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปได้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เรียกขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาและแฟนๆขึ้นมาได้อีกครั้งนะสำหรับ ยู สิบเก้า ของไทย คอมเมนต์ต่อมาครับจากญี่ปุ่นนะครับบอกว่า ประเทศไทยนั้นพัฒนาขึ้นทุกปีนะหวังว่าชุดนี้จะประสบความสำเร็จ คอมเมนต์ถัดมาครับ เราเนี่ยต้องยอมรับว่าผู้เล่นของไทยดีกว่าในทุกตำแหน่งวันนี้พวกเขาสมควรที่จะเอาชนะได้จริงๆมุมมองต่อมาครับบอกว่า ไทย ยู สิบเก้า เนี่ยเล่นประสานงานกันอย่างดีจังหวะของเกมเหนือกว่าชัดเจนแต่ยังขาดเรื่องของความเร็วและน่าจะมีประสบการณ์มากกว่านี้นะเด็กๆคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า เด็กก็ยังคงคือเด็กความเร็วก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะแต่ถือว่าทำได้ดีในระดับเดียวกัน ความสูงไม่ได้แตกต่างกันมากเด็กไทยนั้นมีความสูงมากเลยใน ยู ยี่สิบเก้า มุมมองต่อมาครับบอกว่า ถือว่าพัฒนาดีแล้วในระดับ ยู สิบเก้า ถ้าเทียบกับทีมอื่นๆ ยินดีกับชัยชนะในนัดนี้ด้วยและหวังว่านัดต่อไปจะสามารถคว้าชัยชนะได้เช่นเดียวกัน มุมมองถัดมานะครับบอกว่า น่าประทับใจนะที่เด็กไทยเนี่ยสามารถเอาชนะทีมจากโซนอเมริกาเหนือไปได้แบบขาดลอยขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ทีมไทยนั้นมีพลังเหลือล้น สู้ทุกลูกเล่นด้วยใจจริงๆ มุมมองต่อมาครับ ปีที่แล้ว ยู สิบเก้า ของไทยจบอันดับที่ หก เลยนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า มาดูซิว่าทีมชาติไทยนั้นจะจบอันดับที่เท่าไหร่ของรายการนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา ยู สิบเก้า ของไทยเนี่ยมีฝีมือค่อนข้างดี และหลายคนก็ไปติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วในตอนนี้ ก็เห็นเด็กๆ ยู สิบเก้า รุ่นใหม่ เข้ามาทดแทน ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกับรุ่นพี่ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม เชียร์ ยู สิบเก้า ไทยสนุกมาก ทุกคนนั้นเล่นอย่างเต็มที่มีความเร็วและทักษะในการรุกอย่างเฉียบคม แต่เด็กๆเหล่านั้นก็ไปอยู่ใน ยู ยี่สิบเอ็ด หรือทีมชาติชุดใหญ่หลายคนแล้ว มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เด็กๆเนี่ยต้องพัฒนากันอีกเยอะเลย แต่ถือว่าอยู่ในคุณภาพที่ดีนะสำหรับรุ่นเดียวกัน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ไทยกำลังจะกลายเป็นทีมหนึ่งที่เป็นทีมมหาอำนาจในระดับเยาวชน คอมเมนต์ต่อมาครับ สองปีที่ผ่านมาไทยก็จบได้สวยเลย คืออันดับที่ หก ของรายการ มุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า พลังของเด็กพลังของเด็กไทยนั้นน่ารักมาก ยิ่งเกมรับหรือเกมโต้กลับเนี่ย พวกเขามีทีเด็ดที่ดีเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ มารยาทต้องยกให้วอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ของไทยเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดีใจกับทีมชาติไทยด้วยที่มีเยาวชนเด็กๆ ยู สิบเก้า ที่เก่งขนาดนี้ ฟิลิปปินส์เรายังไม่ถึงขั้นนั้นเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นไหมล่ะว่าวอลเลย์บอลไทยนั้นพัฒนาไปในถึงระดับไหนแล้ว ตั้งแต่ ยู สิบเก้า ของไทยยังได้ไปแข่งในระดับโลก เวียดนามเราทำอะไรอยู่ มุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า ต้องยอมทีมชาติไทยว่าพวกเขาอยู่ในระดับโลกทุกระดับทุกรุ่นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ คนนี้บอกว่า เยาวชนไทยไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย เห็นแล้วก็ภูมิใจแทน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้บอกว่า ประเทศไทยคือทีมที่ทุกคนจับตามองในรายการ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆก็ตาม พวกเธอมักจะสร้างเซอร์ไพรส์และประวัติศาสตร์อยู่เสมอ ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ต่างชาติคอมเมนต์อาเซียนนะครับที่แอดมินได้รวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ หลังจากที่วอลเลย์บอล ยู สิบเก้า ของไทยเรานะครับเอาชนะแคนาดาไปได้สามต่อหนึ่งเซตครับในนัดที่สองถือว่าเป็นชัยชนะในในครั้งที่หนึ่งของไทยเรานะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ของ ยู สิบเก้า ถือว่าประสบความสำเร็จในแมตช์นี้นะครับซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะลงสนามพบกับอียิปต์นะครับในเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ห้าซึ่งคือวันพรุ่งนี้นะครับก็ใครยังไม่หลับไม่นอนเนี่ยก็ตื่นมาเชียร์เด็กๆไทยเราได้นะครับมาเชียร์พร้อมกับแอดมินได้ และทุกคนละครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับหลังจากที่ไทยเราเอาชนะแคนาดาไปได้สามต่อหนึ่งเซตเนี่ยเด็กๆมีรูปแบบการเล่นอย่างไรใครเด่นใคร drop หรือใครอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก่อนจะจากกันเนี่ยเรามาดูสถิตินะครับการแข่งขันของเด็กไทยเราในชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม กันบ้างนะครับของ ยู สิบเก้า ว่าผลการแข่งขันนั้นเป็นยังไงกันบ้างกับการเจอทีมต่างๆเผื่อเราจะได้เปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ถือว่า เด็กๆหลายคนนะครับไปติด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปเล่นให้กับทีมชาติใหญ่ อย่างวลิศลาหรือกนกพรเนี่ยก็ก็มีหลายคนเลยก็มีทำให้เยาวชนรุ่นใหม่นะครับเข้ามาทดแทนรุ่นพี่ใน ยู สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเราเอาชนะเปรูได้สามเซตรวด เราแพ้บัลแกเรียสามเซตรวดนะครับแล้วก็แพ้บราซิลสามเซตรวดแพ้อิตาลีอีกสามเซตรวดและชนะแคนาดาสามต่อหนึ่งเซตถือว่าเรายังทำสถิติได้อย่างคงที่นะครับในการเอาชนะแคนาดาได้สามต่อหนึ่งเซตในปี สองพันยี่สิบห้า และในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเราเรียกได้ว่าพลิกแผ่นดินเลยครับเราเอาชนะจีนได้สามต่อสองเซตกระหึ่มเลยนะครับตอนนั้นแอดมินทำคลิปไปยอดวิวเนี่ยโอ้โหถล่มทลายเลยนะเกือบสองล้านวิวนะครับณขณะนั้น มาในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยเราแพ้ญี่ปุ่นไปสองต่อสามเซตนะครับเล่นอย่างสูสีสุดมันและรอบจัดอันดับห้าถึงแปดเนี่ยเราเอาชนะบัลแกเรียไปได้สามต่อหนึ่งเซต รอบชิงอันดับห้าเราแพ้โครเอเชียไปสามเซตรวดนะครับทำให้เด็กไทยเราทำให้ ยู สิบเก้า ของไทยเราจบอันดับหก ของรายการนี้พูดง่ายๆคืออันดับหกของโลกนะครับเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลก เอาละครับสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้แอดมินมีเรื่องนำมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ